โอ้ โลโลโล เออ อ่าเดี๋ยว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  โลโลโลไม่ไม่ค่อยดังนะคุณคุณทองหลา โลโล โล
ฮะ เป็นไร
โลอ่า อ่าท่านไหนครับท่านไหนครับลูก ปปสอง <laughs> เอ่อเอาเป็นบุคลิกของเอ่อพี่ปสองใครที่สวยที่สุดของห้องปสองครับ ใครใครว่าใครสวยที่สุดครับ ปลา โอ้ไหนคนไหนชื่อปลายกมือขึ้นโอ้ปลาทำไมตัวเล็กอะ ปลากระดีปลาซิว อ่ะ ปลาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆครับรับมอบ รางวัลกำลังใจจากท่าน สมพงษ์วัฒนพันธ์นะลุงอิทใจดีของเรา พร้อมกับลุงตอนครับนี่ท่านสันติรานิชครับโอ้ปสองนี่ได้สองซองเลยนะ อ่า ครับผม ขอบคุณมากครับท่านสันติครับอีกซองหนึ่งเพราะว่าปสองนะเลขสองก็ต้องมอบสองคน ครับถ้าเป็นปหกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อาตบมือให้กับปสองด้วยครับรับอวยพร พักผ่อนเลยลูก เออโอ้ ลูกหลานครับแสดงต่อเลยไหมเนี่ย โอ้